สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อนะครับ จะมาแนะนำการดึงข้อมูลใน Google Sheet นะครับอยู่ในรูปแบบของ JSON นะครับด้วย App Script นะครับมีวิธีการทำยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน อันดับแรกเลยนะครับ เมื่อเรามีข้อมูลใน Google Sheet แบบนี้นะครับ ให้เรามาที่เมนูเครื่องมือ ไปที่โปรแกรมแก้ไขสคริปต์นะครับ จากนั้นตรงโครงการไม่มีชื่อคลิกลงไปนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อโครงการขึ้นมานะครับ ผมจะตั้งชื่อเป็นข้อมูลนะครับ JSON ก็แล้วกันนะครับ จากนั้นกดปุ่มเปลี่ยนชื่อครับ เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวขยายโค้ดให้ดูนิดนึงนะครับ ฟังก์ชันนะครับให้เปลี่ยนจาก my function เป็นฟังก์ชัน do get นะครับ ตัวเล็กใหญ่ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ในวงเล็บ e นะครับ เป็นพารามิเตอร์นะครับ จากนั้นสร้างตัวแปรขึ้นมานะครับ var นะครับ data มีค่าเท่ากับนะครับ object นะครับ object ว่างๆนะครับ สัญลักษณ์ปีกาเปิดปิดเราเรียกว่า object นะครับ จากนั้นสร้างตัวแปรที่ 2 ขึ้นมานะครับ เป็น data array นะครับ มีค่าเท่ากับนะครับ array ว่างๆเหมือนกันนะครับสี่เหลี่ยมก้ามปูนะครับ เราเรียกว่า array นะครับ จากนั้นสร้างตัวแปรที่ 3 ขึ้นมานะครับ var row นะครับ มีค่าเท่ากับ spreadsheet app นะครับ อ้างถึง Google Sheet จะต้องอ้างถึง spreadsheet app ก่อนนะครับ จากนั้น dot get active นะครับ dot get active sheet ครับ sheet ที่กำลัง active อยู่นะครับวงเล็บเปิดปิด จากนั้นนะครับ dot get นะครับ data range นะครับเลือกข้อมูลทั้งหมดเลยนะครับ data range ก็คือข้อมูลทั้งหมดที่มีอยู่ในชีตนะครับคำสั่งนี้จะเป็นการดึงข้อมูลมาทั้งหมดเลยนะครับวงเล็บเปิดปิดนะครับ จากนั้นการดึงค่าออกมาก็คือ get value นะครับ get value นะครับ value ต้องมี s ด้วยนะครับ เพราะว่ามีข้อมูลมากกว่า 1 ค่านะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเราต้องการนะครับ เฉพาะข้อมูลนะครับช่วงนี้นะครับ ก็คือไม่ต้องการหัว ก็คือไม่ต้องการหัวคอลัมน์ชื่อสกุลชื่อเล่นเบอร์โทรอีเมลไม่ต้องการนะครับ ต้องการดึงเฉพาะแถวที่ 2 เป็นต้นไปนะครับ แต่ตอน get data range มันมาหมดเลยนะครับ มันมาหมดนะครับ มันเป็น array นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะตัดนะครับแถวบนออกนะครับตัดแถวบนอีกแถวหนึ่งนะครับ โดยใช้คำสั่งนี้ครับ row ครับrow dot shift นะครับ dot shift ตัวนี้นะครับ dot shift นะครับ วงเล็บเปิดปิดนะครับ ตัวนี้นะครับข้อมูลก็จะตัวนี้ก็จะไม่ถูกนะครับ ก็คือตัดแถวบนทิ้งนะครับ ตัด array index แรกออกไปทิ้งไปเลยนะครับ ก็จะเหลือเฉพาะตัวข้อมูลเพียวๆของเราเลยนะครับ จากนั้นเราก็จะมาใช้วิธีการ วนลูป for นะครับfor วงเล็บเปิดปิด ปีกาเปิดปิดนะฮะกด enter อย่างเงี้ยเขาเรียกว่ารูปแบบของการเขียน for นะครับ จากนั้นก็สร้างตัวแปรขึ้นมานะครับ ส่วนใหญ่เราก็จะใช้ตัว i นะครับ เป็นตัวแปรนะครับ var i นะครับ มีค่าเท่ากับ0นะครับ semicolon จากนั้นนะครับเช็คค่า i นะครับ ถ้า i น้อยกว่า row นะครับ row length นะครับ length นะครับคือข้อมูลทั้งหมดนะครับ semicolon นะครับ ก็ให้ i บวกบวกเพิ่มค่า i ไปทีละ1นะครับ จากนั้นนะครับในการวนลูปแต่ละครั้งนะครับในการวนลูปแต่ละครั้งเราก็จะสร้างตัวแปรขึ้นมาอีกนะครับ ว่านะครับ data row ว่า data row มีค่าเท่ากับ row i นะครับ row i โอเคนะครับ แล้วก็นะครับ ว่านะฮะ record นะครับ สร้างตัวแปรที่ชื่อว่า record ขึ้นมานะครับ แต่ละแถวแต่ละแถวมีค่าเท่ากับนะครับ object ว่างๆนะครับ object ว่าง จากนั้นนะครับให้แต่ละ record นะครับ record แล้วก็ใส่สี่เหลี่ยมก้ามปูลงไปนะครับ ตัวแรกที่เราจะดึงออกมาก็คือชื่อสกุลนะครับ ชื่อ สกุลนะครับ ก็คือตัวนี้เราจะดึงชื่อสกุลนะครับ ดึงชื่อเล่น ดึงเบอร์โทร ดึงอีเมลอย่างเงี้ยนะครับสมมติว่าดึงทั้งหมดเลยนะครับ record นะครับ ชื่อสกุลนะครับ มีค่าเท่ากับ นะครับ data row นะครับ data row แล้วก็นะครับ ตำแหน่ง index 0 นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เวลามันเป็น array แล้วนะครับ index แรกตรงนี้ก็คือ index 0 index 1 index 2 index 3 อย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราได้ตัวแรกแล้วก็ copy บรรทัดนี้เลยนะครับ Ctrl C ครับ ส่วนเราจะไปทั้งหมด 4 ข้อมูลนะครับ อันที่ 2 ก็คือ ชื่อเล่นเบอร์โทรอีเมลตรงนี้ก็จะเป็นชื่อเล่นนะครับ ชื่อเล่น นี่ก็จะเป็น เบอร์โทร ตัวนี้ก็จะเป็น อีเมล แล้วก็นะครับตัวนี้ก็จะเป็น index 1 index 2นะครับ index 3ไล่ข้อมูลขึ้นมาแบบนี้นะครับ เพื่อจะ ดึงข้อมูลออกมานะครับ จากนั้นเมื่อได้ข้อมูลในแต่ละ index มาแล้วนะครับ เราก็จะใส่เข้าไปในนะครับ array นะครับ ก็คือ data array ตัวนี้นะครับ เราก็จะใส่ข้อมูลเข้าไป วิธีการใส่ข้อมูลนะครับใน array นะครับ ก็คือนะครับ data array dot push ครับ dot push ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็เอาอะไรใส่เข้าไปก็คือเอา record นี่แหละนะครับ ใส่เข้าไปแต่ละ object นะครับ record data array dot push record นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ให้ data นะครับ data ที่เป็น object ตัวนี้นะครับ ที่เราสร้างไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราทำเป็น JSON ละนะครับ dot user ครับ มีค่าเท่ากับ data array จากนั้นนะครับว่า result นะครับ ผลลัพธ์นะครับ output ออกมานะครับ result sult มีค่าเท่ากับ JSON นะครับเราจะเอาออกเป็น JSON แล้วนะครับ json dot stringify นะครับ gify ไม่รู้นะครับdata นะครับ data นะฮะ จากนั้นนะครับบรรทัดสุดท้ายแล้วก็ return นะครับreturn เป็น content service นะครับ content service dot create นะครับ text output นะฮะ แล้วก็ ใส่ result เข้าไปนะครับ result จากนั้นก็ครับ dot set mime type นะครับ set mime type นะครับ แล้วก็วงเล็บเปิดปิดนะครับ ในวงเล็บก็เป็นนะครับ content service ตัวนี้บัง อุ้ย โทษทีนะครับ มันบังนะครับ content con content service เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ dot mime type ครับ แล้วก็ dot json นะครับ จริงๆ เราไม่ต้องได้พิมพ์เยอะนะครับ เพียงแต่ว่าเราเลือกให้ถูกแค่นั้นว่าเราจะ เลือกใส่อะไรลงไปนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ คำสั่งมีแค่นี้นะครับคำสั่งที่เราจะทำการ ดึงข้อมูลนะครับ ที่อยู่ใน range ทั้งหมดนี้ออกมาเป็น JSON นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะกดปุ่มบันทึกครับ พอบันทึกเสร็จนะครับเราก็รันดูก่อนหนึ่งครั้งเพื่อให้มันนะครับ ให้ตรวจสอบสิทธิ์นะครับ เพราะว่าจะเป็นการเขียนสคริปต์เข้าถึง spreadsheet มันต้องมีการตรวจสอบสิทธิ์นะครับ อนุญาตการใช้อีเมลก่อนกดเรียกใช้แบบนี้ก่อนหนึ่งครั้งครับ แล้วก็ตรวจสอบสิทธิ์ครับ แล้วก็เลือกอีเมลของเราครับ ไปที่ขั้นสูงไปที่ข้อมูล JSON ไม่ปลอดภัยครับ แล้วเนี่ยอนุญาตครับ นี่เรียบร้อยไม่มี error ใดๆทั้งสิ้นเห็นไหมครับ พอเราได้แบบนี้เสร็จนะครับ เราก็นะครับทำเป็น web app เลยนะครับ คลิกนะครับ การทำให้ใช้งานได้ การทำให้ใช้งานได้รายการใหม่คลิก แล้วก็ไปที่เลือกประเภท web app นะครับ ฉันเท่านั้นก็เปลี่ยนเป็นทุกคนนะครับ คำอธิบายใหม่นะครับก็ใส่ไปสักหน่อย V1 นะครับ คลิกตรงนี้เลยการทำให้ใช้งานได้นะครับ เพื่อให้นะครับสคริปต์ของเรานี้กลายเป็น web app ขึ้นมานะครับ นี่เรียบร้อยเราได้ลิงก์มาแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาลุ้นกันนะครับ เราจะคลิก ลิงก์ web app นี้มันจะต้องส่งข้อมูลออกมาเป็น JSON ให้เรานะครับ คลิก โอเค เรียบร้อยเห็นไหมครับส่งข้อมูลให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ ชื่อสกุล ชื่อเล่นเบอร์โทรอีเมลเห็นไหมครับ แต่ละคนสมชายสมพงษ์สมปองสมศักดิ์สมไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่คือข้อมูลแบบ JSON นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือสคริปต์นะครับ ที่ใช้ในการดึงข้อมูลจาก Google Sheet ของเรานะครับ ให้ส่งออกมาอยู่ในรูปแบบของ JSON แบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะเอาข้อมูลนี้ไปใช้งานอีกต่อไปนั่นเองนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ